ผู้ขาบ่สำบายมานี่หาหกมือแล้วล่ะพี่เน้น พี่เน้น ถ้าต้องไขฝากเพิ่นมาต้องไขก็สิได้เห็นหน้าพี่เน้น พี่เน้นต้องไขหูจักดี ต้องไขก็สิบ่ยืนบ่ยาวคือบ้านคือเมืองเพิ่นดอก พี่เน้นนะ หลายวันกายมานี้ มีอาการเป็นลอย ตาย ย่านแต่ทางไปน้องสิตายทิ่มบ่ยัง อยากมาสั่งพี่ไว้ อานังจากตายนี้ เจ้าอย่ามีคน หัก ผู้ใหม่มา แทน น้อง พี่เน้น พี่เน้นรับปากทองไข่ได้บ่ว่าพี่เน้นสิบ่สึกพี่เน้นสิถ่าทองไข่อยู่หมองนี้
รับปากแล้วอ้ายรับปากทองไขแล้ว
ส่วนทองไข่ แม่นสิตายเสียสิ้น วิญญาณไปเกิดชาติใหม่ สิละลึกชาติใดแม่นไก่ไก่สิลวงตาม สิไปเกิดอยู่ฝากน้ำคนละแผ่นดินเขียว น้องสิเที่ยวทาง ลาด ซอกหาจนพบ อยู่ในหม้อในโลง คงใดกะแล้วแต่ คำพอยจำไว้แน่คำสัญญาตั้งแต่กี่ทางเจ้าอย่าสุไล ให้เป็นที่เพิ่งได้อาศัยตัวชีวาดา สัญญากันวันนับอย่าสุไล วัง เวน พี่เนน พี่เนนหลับปากของไข่ละบ่ว่าพี่เนนเสียบ่เสือกพี่เนนสิถาทองไข่อยู่มองนี้
เอา ทองไขคือเว้าจังสันทองไขสิไปไส
พี่เนนหลับปากทองไข่ลูก
รับปากแล้วอ้ายรับปากทองไขแล้ว
พี่เนนนะ ตกวางอาวสานสิ้นความตายตาสว่าง ขาดสัมพันธ์เกี่ยวของท้องไข่นงสิสั่งลา หากแม่นนี้ชาติหน้า น้องขอห่วมพี่บุญสู้ เนเด้อ พี่เน้นดูให้มันคักน้องบ่ยืนน้ำเจ้า ให้พี่เอาแนวเต็มคือท้องไข่เฮ็ดให้พี่ หมายการไว้เข้าหน้าพบกัน สำหรับชาตินี้นั้นความหักบ่สมหวัง ตั้งใจอธิษฐานหัก ก่อนสิตายไว้ สิ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ บาทนาดินถมนา ดวงวิญญาณกลับมา บาทนาดินถมนา ดวงวิญญาณกลับมา เกิดชาติหน้าให้พ่อพี่
ทองไข
สำหรับในชาตินี้ พี่เนน น้องละ พี่เนน ทองไข่ สิหายใจบ่ออกพี่เนนซอยทองไข่แน่พี่เนนพี่เนนอ้า
ทองไข
โห
เออ
ทองไข
เสียงเน้นเป็นอีหยังคือห้องแห้งแท้
บ่มันไม่เอาอะไรกันบ่เนาะ
เอาคือว่าจังสันไปเบิ้งดูไปเบิ้งดูคือว่าท้องไข่ท้องไข่
อย่าเป่าไป กลับมาหายก่อน
ฮะ ไปยัง
โอ้ย ยังคืออ่อนยอแอเนี่ย
ว้าย ไข่
ตาย
พี่ละ
น้อย น้อย
ไข่เป็นหยังไข่
โอ้ยทั้งน้อยทั้งใหญ่บาดนี่
อันใดล่ะเนียน
ทองไข่
ท้องไข่เป็นหยัง
ทองไข่ตายแล้ว
ฮะ ตายบ่เนี่ย ไข่
ไข่เอ้
ไข่เอ้ย
ย
เจ้าเป็นอย่างแม่ที่
ให้น้ำนอง
โอ้ยมันไก่ย่ำไหน้ำข้นอะไรเว้ย
ไปอยากคือว่าเย่ตายก่อนไปอยากคือตายก่อนเย่ละค่ะ
โอ้ยเอาละอย่าไห้หลายตัวเว้ย
ว่าก็มาบอกกันนะว่าตายไม่ได้
เศร้าเนี่ย เนี่ย ปันเด็กน้อยไห้อรรถบานนี่
บุญสู้จับเนียงคัน
ไม่ยัง
โจมเมียใส่ยังตา ท้องไข่
เศร้าไห้
เอ้ยเมีย จากผัว ไปแล้ว
สังกะรีก็มาเบิ่งเนี่ย
อยู่จังได
ไอ้ไปดีสาดาแก้ว ท้องไข่นางอย่าได้ ห่วง
โอ้ย
คำสัญญาทั้งปวง พี่สิขอ ยึดมั่น บ่พันปีนเปลี่ยนไป
ไข่เอ้
มือนี้น้องจากอ้ายให้ไปสู่สุคติ
ย
พี่สิทำความดี ส่งกุศลไปหาเจ้า
ให้ออกมาก็ได้สากสองสากตายซ้ำบัดซุ่มนี่เที่ยวออกอยู่บ่เห็นตายจักเที่ย
ไอ้เจือน ไอ้เจือน
อีหยังลำแน่น
ฟังเนี่ย
หาแนวแต้มมาให้เนี่ย
แน่ที่แต้มกันอีกแล้วโอ้ยกูมาเงินงอดเลยเนาะ
แม่ซี่
เออ
น้องบอกอิหยังก็ไปเอามาโลด
เอาอีหยังละบัดนี้มาแต้มนั่นน่ะ
เอาอิหยังล่ะ
คันผัวตายเพิ่นเอาปูนแดงกัน
หาแนวแต้ม
เมียตายเสียวหยังเนาะมาแต้มเนาะบัดนี้
แต้มไว้ บ่ยาก ไปเอาอันนั้นบ่ต้องเอาปูนบานเนี่ย
เอา เอาอันไหนล่ะปู
เอาขี้หีหมอ
โอ้ย ขี่มิ้นหมอ
จากทั้งบ้านเอิ้นแต่ขี้หีหมอ
โอ้ยฉีบินบอก
การไว้ให้อย่างละหันเนี่ยว่ะ
เอา
แล้วแล้วน้อง
ทองไขสั่งไว้หลวงปู่หากลับ
ไม่ว่างได้ล่ะ
หากลับมาเกิดศาสตร์ใหม่สิจำกันได้
โอ้สิมีห้อยการห้อยหมาย
เจ้าไปเบิ่งในครัว
บัดอันข่อยมันคือจังบ่มีผู้ใดการ
ไปหยัง
มันคือไล่ทำทายแท้
อยู่ไสล่ะปู
อยู่หำ
คันอยู่หมองนั่นน่ะฮู้จักอยู่
ไปหยัง
เจ้าเป็นสังฆัง
ไอ้ว่านมันมันสั่งข้างแล้ว
เจ้าเป็นหยัง
ทำมั่งหมดแล้ว
นี่ล่ะเนี่ยไม่ออกบ่ออกมาบ่เอาออกมาส่ง
แล้วแต่ว่างหันมา
โอ้ยเอาลูกมานี่ เอาละเอ้ย
ไปหยังอ่ะ
เหลือหมกเหลือใจเด้
คือว่าใส่หมอ
ใส่บ่ได้หมอกับหัวบ่หมอ เอาสิแต้มสิก้านสิไม้มองไหนล่ะพี่เน้น
อะ
กลางหน้าผากนี่ละยายเจิน
ก้านหน้าผากพนะปู
ตานาภา
คือบ่จับถูเอารถ
เอา จับถูจังได้หน้าน้องกระดำต้นตัว
มันค่อยเหลียวเห็นไก่
ถ้าอยากเดี๋ยวเห็นไก่คือบ่ผูกหมอแบบใช่รถ
มันมันมันไต่หนูเนาะ
เอา เน้นเอ้ยการเจ้าเน้น
เอา ผู้ใดมากก็มิได้ตาย
บุญสู้เอาดินหมอ ไม้กากลางหน้าผาก ฝากวิญญาณให้รับรู้หากเวียนเกี่ยวเกิดมา
เที่ยวเกิดเที่ยวตายกันนี่ละ
ท้องไข่เอ้ยน้องลา
ก็สิแจ้งมาสิตายอีกเนาะ
อายสิคงอยู่ท่า นวัดป่าตามนั่งขอ บวชเป็นสงฆ์คอยรอ เจ้าเต่างอคืนย้อน
อันนั้นเจลา
เห็นเมียนอนเหลือเพียงร่าง
เอาละ
ทางหัวใจ
ธรรมดาละละเอ้ย
ปานสิขาด คือขันธาตุสิแตกมั่งพอปานฟ้า ลันเต็ง
เอาละนี่เลย
ลุกขึ้นเองบ่ได้ ล่าลอยทั้งแข้งขา แนมบ่เห็นหอดหลวงตา
ไปยัง
ไม่ยังอ่ะ
ฮะ
ก่อนสิเป็น
คอยนั่งอยู่พี่
ลมลง
แม่
น้อย
ไม่ยังอ่ะ
น้อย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 
เอาซะแม่
นี่เอาแม่ใบ
เอาแม่
ไปเบิ้งแม่สังกะลี
เอาปูแม่เน้น
พี่เนียน
เอาปูจะได้ข่อยอยู่เนี่ย
โอ้เอาเน้นแม่ปู
น้อย
เนียน
น้อยเอ้ย
โอ้ย
น้อย
โอ้ยเนาะ
ขึ้นมาหาใหญ่ก่อน
เออเอาเอา
ผู้ตายเว้ย
โอ้ย มันเป็นแต่ผู้ติดตายแต่ว่าวัดนี่มันเป็นไง
มันปลูกพิษหมองง่ายวัดจะเป็นหยัง
ฮะ
จำไอ้ได้บ่นี่จำไอ้ได้บ่นี่ไอ้
มันบ่
มัน
ไฟเบ้
มันเขตมันขวางบ่วัดนี่
เป็นจังได๋ก็โยเนี่ย
ไฟ
เออ
เป็นจังไดเน้น
นั่นนั่นลงตา
แม่นหยังล่ะย่านหยังบัดเนี่ย
เป็นหยังอีกล่ะ
ตัวข่อยเนี่ย
เป็นหยัง
เป็นหยังอีก
ลิงมันสิกัดข่อย
หมอเป็นลิงหมอเป็นลิง อันนี้ปู
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ
ผู้ที่ซักอันนี้จาให้เจ้า
ปูบ่
เออปูนั่นละ อืมชื่อไว้เด้อ ว่าเป็นลิงมันค้างอย่างดอก
เป็นไปทั่วแล้ว
อืมเอาละตั้งจิตตั้งใจดีๆล่ะเอ้ยทำหมกทำใจ
อืม
เอิ้นไทบ้านไทซองพนว่าเมียนมาดัดฮีซะแล้วบ้าน
จะแต้มแล้วบ่เน้น
เต็มแล้ว
เออแต้มไป
เออแต้มแล้วเอาไป
อ่า
เกิดดีทั้งสูงเนี่ยจะมาหามาห้านได้นี่ก็ได้
ห่วยโทษโทษ
ไปบีไปนวดให้เข้าเดียวนึงซะมา
เป็นไหนพวก